เยเมน ขีปนาวุธไม่มีหมด ถล่มสนามบินอิสราเอลซ้ำ เศรษฐกิจพังยับ วันที่ 18 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash Big War เยเมนยังแรงนะคะ ไม่ตก สาดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกใส่อิสราเอลไม่หยุด ทั้งๆที่เป็นไฮเปอร์โซนิกนะ แต่สลับกับโดรนและขีปนาวุธธรรมดา ช่วงนี้ลุยทุกวัน ล่าสุดจัดไป 2 สนามบินนะคะในเทลอาวีฟ คือจัดหนักสนามบินพาณิชย์เบนกุเรียน และก็สนามบินรามอนที่เมืองท่าไอลัดเป้าหมายเพื่อบดขยี้เศรษฐกิจของอิสราเอลให้พังพาบ ดูเหมือนจะได้ผลด้วยนะคะ ตอนนี้หลายประเทศในยุโรปเริ่มคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอิสราเอลอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นไอร์แลนด์ สเปน และอาหรับหลายประเทศประกาศแบนสินค้าอิสราเอลที่ผลิตจากพื้นที่ยึดครอง และห้ามส่งอาวุธให้อิสราเอล ตลอดจนปิดการขนส่งน่านฟ้าท่าเรือห้ามเรืออิสราเอลเข้าเป็นต้น ยังมีอีกหลายกรณีแล้วก็มีอีกหลายประเทศนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะทำใครทำมันเนื่องจากโดยองค์กรเนี่ยยังมีข้อถกเถียงกัน แต่แต่ละประเทศสามารถตัดสินใจได้เลย เหมือนการรับรองปาเลสไตน์ การรับรองรัฐปาเลสไตน์ทั้งที่ฝั่งฝรั่งเศสและก็ซาอุดิอาระเบียเป็นต้นทางนะคะนำเสนอในภายในกลุ่มของแต่ละฝ่ายก็ยังมีความเห็นแตกกันนายพลยะยาซารีโฆษกกองทัพเยเมนนะคะหนุ่มหมวกแดงออกมาแถลงเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา บอกว่ายาฟจัดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกปาเลสไตน์ 2 โจมตีสนามบินเบนกุเรียนซ้ำอีก ด้านกองกำลังโดรนหรือ UAV ของกองทัพเยเมน ก็สาดโดรนยัฟฟาไปที่สนามบินรามอนเมืองท่าไอลัตทางตอนใต้ของปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง หลายคนถามนะคะ เห็นบอกว่าโจมตีทุกวันเลย ไม่เห็นเป็นอะไรเครื่องบินก็ยังบินอยู่ เรือก็ยังมีการขนส่งอยู่ และผลการสำรวจของสื่อตะวันตกก็บอกว่ากระทบเศรษฐกิจแต่ไม่ถึงกับพินพัง มันเป็นยังไงกันแน่ ที่จริงการโจมตีสนามบินและท่าเรือเนี้ยตั้งเป้าเพื่อจะบดขยี้เศรษฐกิจโดยตรง และมันก็ส่งผลหลักกับเศรษฐกิจอิสราเอล มาดูกันว่ามีด้านไหนบ้างนะคะ ประการแรก ยิงไปที่สนามบิน ผลกระทบก็ต้องเกิดกับสนามบินและสายการบิน ไม่ใช่มีแค่สายการบินของอิสราเอลนะคะ มีสายการบินนานาชาติที่ลงจอดประจำ คือมีทั้งขาเข้าขาออก ตอนนี้เครื่องบินพักชั่วคราว หรือ ยกเลิกเที่ยวบินในสนามบินที่โดนโจมตีบ่อยๆ อย่างเช่นเบนกูเรียนเนี่ยเกือบวันเว้นวันหรือเกือบจะทุกวัน เทลอาวีฟถือว่าเดิมนั้นคือ center หรือศูนย์กลางการบินของประเทศนะคะ ตอนนี้ลักกระปิดลักกระเปิดสายการบินจำนวนไม่น้อย ยกเลิกไปเลย คือไม่มาอีกแล้ว ตราบใดที่จะมีการรบพุ่งกันอยู่ นอกจากนี้โจมตีสนามบินรามอน ที่เมืองท่าไอแลตอันนี้ก็ เมื่อมีการหยุดบริการ เศรษฐกิจก็ไม่เดินนะคะ โจมตีโดยโดรนจากเยเมน แม้ว่าจะไม่ถล่มแหลกรานอย่างที่หลายฝ่ายคาดหวัง แต่ ทำซ้ำๆมันก็ทำลายเศรษฐกิจทำลายรายได้ พูดง่ายๆไอลัดเนี่ยเดิมเนี่ยบริษัทที่บริหารท่าเรือเนี่ยแจ้งล้มละลายไปแล้ว ตอนนี้จัดหนักกับสนามบินอีก เพราะเป็นสนามบินเชิงพาณิชย์ และก็เป็นสนามบินทหารไกลๆด้วย นอกจากนี้มันยังจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านความปลอดภัยสูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับจรวด ตรวจจับโดรน หรือการสร้างตัวคุ้มกันระเบิดที่จะมาลง เป็นระบบต่อต้านภัยทางอากาศนั่นเอง เพื่อจะรับรองความปลอดภัยผู้โดยสาร และรับรองความปลอดภัยของสายการบินต่างๆ อันนี้งบสูงค่ะ คือไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ แค่ไม่ใช่เผชิญกับสงครามก็โดนเก็บหนักและอันนี้ชัดเจนว่ามาย่านนี้คือสงคราม ฉะนั้นค่าประกันภัยค่าธรรมเนียมค่าอะไรสูงปรี๊ด 2. ลดกิจกรรมที่ท่าเรือไอลัดและก็ไฮฟา ไม่ใช่ไอลัดเท่านั้นนะคะ แต่ไอลัดเนี่ยเจ๊งก่อนบริษัทบริหารท่าเรือ ก็เลยย้ำสิคะ คราวนี้เล่นงานสนามบิน อีกไม่นานก็จะอ่วมกว่านี้ เพราะว่าเป็นสนามบินรอง แล้วก็ใช้ทั้งการทหารและการบินพาณิชย์แต่ส่วนใหญ่ในภาวะปกติใช้เพื่อการพาณิชย์ เจ๊งสิคะ รามอนก็เจ๊ง เบนกูเรียนก็เจ๊ง ยังมีอีกตั้ง 5-6 สนามบินแต่เน้นเป็นสนามบินทหารซะส่วนใหญ่ จนกว่านั่นแหละจะมีสนามบินนานาชาติตัวใหม่ซึ่งไม่ง่ายนักในระหว่างการสู้รบ ประการที่ 3 ตัวนี้สำคัญมากนะคะ คือเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและเครดิตของประเทศตอนนี้อิสราเอลดิ่งเหวค่ะ ว่ากันไปเลยตั้งแต่เรื่องการท่องเที่ยวการส่งออก สะเทือนมาก รายได้ต่างประเทศ รายได้จากกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึง ไม่มี มีก็มีเป้าหมายเฉพาะ ไม่ใช่มาเพื่อท่องเที่ยวหลันลา นอกจากนี้การขึ้นราคาสินค้ามาแน่ ผลผลิตส่งออกนำเข้าลดลง ในเมื่อต้นทุนการผลิตสูง ต้นทุนการนำเข้าสูง ราคาผู้บริโภคก็ต้องสูงเป็นเรื่องปกติ แต่นี่แหละค่ะ มันสะท้อนความไม่เสถียรภาพ ไม่สามารถคุมราคาให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมได้ นึกจะขึ้นก็ขึ้นพรวด นึกจะลงก็หัวทิ่ม ขึ้นต่อตลาดของต่างประเทศแบบนี้ถือว่าไม่มั่นคงค่ะ นอกจากนี้ความไม่ปลอดภัยของนักลงทุน ก็ทำให้นักลงทุนทั้งหลาย ระมัดระวัง หรือว่าเขียมในการลงทุน อันนี้ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ แต่ในการลงทุนที่เป็นเม็ดเงินเนี่ยมีการถอนทุนไอ้ที่ลงมาแล้ว จะต้องลงอีกครึ่งไม่เอาแล้วถอนกลับหมด มีการโยกเงินมหาเศรษฐีไม่น้อยโยกเงินย้ายประเทศ แล้วก็นักลงทุนไม่ต้องพูดถึงเลยหันหลังหนีหมด ไม่รู้เมื่อไหร่สงครามจะจบ มาเท่าไหร่ก็เละก็เลยไม่มา ต้นปีจำได้ว่ารายงานเกือบเป็นศูนย์สำหรับ FDI คือเงินลงทุนจากต่างประเทศนะคะ ต่อมาเรื่องเครดิตบ้าง เครดิตสำคัญมาก จะได้รับเงินกู้ หรือจะได้รับการยอมรับขึ้นอยู่กับเครดิตนั่นก็คือ ความสามารถในการเป็นหนี้สินและการใช้คืนอย่างสม่ำเสมอไม่เบี้ยว อันนี้เขาบอกว่าเสถียรภาพทางเศรษฐกิจที่สำคัญตอนนี้ฟิตลดเครดิตอิสราเอลจาก A บวกเป็น BAA1 เดือนที่แล้วนะคะฟิตพูด มูดี้ให้เครดิตเท่ากัน แต่ว่าโน่นนับตั้งแต่ตอนที่เป็น AA แล้วก็มาให้เป็น BAA1 เมื่อเดือนที่แล้ว มิถุนายน 2025 นอกจากนี้หนี้สาธารณะมันหยุดนิ่งไม่ได้ตะเภาเดียวกับสหรัฐเลยหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นจาก 1.04 ล้านล้านเชคเกิลใหม่ ตอนนั้นเป็นรายงานของปี 2565 ก่อนจะเกิดสงคราม ปฏิบัติการน้ำท่วมอัลอักซอและล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ของอิสราเอล อันนี้พอเกิดตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังเยอะพอสมควรแล้ว พอมาเกิดศึกก็เพิ่มเป็น 1.25 ล้านล้านเชคเกิลใหม่ ช่วงหลังของปี 2567 หมายความว่านี่เป็นช่วงหลังรายงานของปีที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้พูดของปีนี้เลย เขาบอกว่าหนี้สาธารณะเนี่ยสูงถึง 70% ของ GDP ทีเดียว เกิดสงครามเศรษฐกิจก็ชะงักงันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก แต่ตัวเลขที่บอกนะคะ 1.25 อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ควรจะเป็น แต่ที่เป็นแล้วก็คือ 1.05 นั่นแหละ แต่นี่คือตัวเลขยืนยัน ช่วงปีนี้นะคะ แต่นี่ฟาดเข้าไปกี่เดือนแล้ว ถึงสิ้นปีรับรองทรวุฒราชกว่านี้เยอะเลย เพราะนานาชาติพากันคว่ำบาตรเศรษฐกิจอิสราเอลกันทั่วหน้านะคะ หลัง UN ประกาศอิสราเอลล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ไม่ต้องพูดถึงการลงทุนเพิ่มนะ มันเป็นหน้าตามันเป็นเครดิต เพราะว่าเนทันยาฮูประกาศขยายแนวรบรอบทิศ งบที่จะต้องอุดหนุนสงครามใหญ่จึงมหาศาล มันจะหน่อมแนมค่อยๆเล่นค่อยๆตอบโต้ไม่ได้ละ แต่จะมีการบุกจริงหรือไม่อันนี้ก็ต้องติดตาม เพราะอาการออกมาก งบที่จะต้องอุดหนุนสงครามใหญ่ครั้งนี้มันมหาศาลนะคะ เพราะว่ากลไกเศรษฐกิจณเวลานี้ของสหรัฐก็ชะงักงัน ไม่นับนาโต้หรือ EU ก็เช่นกันมิงั้นไม่เกิดประท้วงกันอุตลุด ตั้งแต่สุดสัปดาห์จนถึงวันนี้ยังไม่เลิกเลย ที่ปารีส เบอร์ลินก่อตัวแล้ว และที่อังกฤษ เมื่อ UN ประกาศอิสราเอลล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการลงทุนนะคะ เพราะปะหน้าไปแล้ว เครดิตเป็นของเนทันยาฮูในการประกาศขยายแนวรบรอบทิศการลงทุนจะเพิ่ม เครดิตจะเพิ่ม อันนี้เป็นไปได้ยากเลย เพราะเนทันยาฮูประกาศขยายแนวรบรอบทิศนั่นหมายความว่างบที่จะต้องเอามาเจือจาน หรือลงทุนกับกิจกรรมสงคราม มันจะใช้งบก้อนใหญ่มหาศาลเลย ในขณะที่กลไกเศรษฐกิจกำลังชะงักงัน มันจะทำได้ไหม อิสราเอลจึงไม่อาจพึ่งตัวเองได้ มีแต่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐเป็นหลักเท่านั้นถึงจะเปิดศึกอย่างที่โวยวายนี้ได้ สหภาพยุโรปเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้ คว่ำบาตรความช่วยเหลือจากสหรัฐ และตะวันตกต่ออิสราเอล นอกจากนี้ที่สำคัญหมายหัวเป็นหลักเลยนะคะ สหภาพยุโรปเพิ่งประกาศว่าจะคว่ำบาตรอิสราเอล การหมายหัวรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลคนหนึ่ง มันก็ไม่ถูกต้อง อิตามาเบนกาเวีย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงหรือตำรวจก็ว่าได้นะคะ ถูกหมายหัวนะ ว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์คือมีภาพมีเสียงมีเรื่องราว เรียกว่าแน่นจับแล้วยากจะหลุดนะคะสำหรับคนธรรมดาธรรมดา การตัดสินใจเปิดฉากสงครามรบรอบทิศของอิสราเอลนี้ มันจะลากทั้งอิสราเอลและสหรัฐไปสู่ความล่มจมแน่นอน เพราะอะไรวันนี้คู่ต่อสู้ทั้งอาหรับและพันธมิตรคู่ต่อสู้อื่นๆล้วนแข็งแกร่งทั้งเศรษฐกิจและการทหารค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
นักรบกาซาระดมพลนับพันซุ่มโจมตีอิสราเอล ราฟากาซาชายแดนจอร์แดนลุกเป็นไฟ วันที่ 19 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ล่าสุดในปาเลสไตน์กันนะคะ ไม่ได้สงบราบรื่นตามความต้องการของเนทันยาฮูสักเท่าไหร่กองกำลังยึดครองของอิสราเอลหรือที่เรารู้จักกันว่า IOF Israel Occupation Forces เผชิญกับวันที่มีการเสียชีวิตสูญเสียมากที่สุดในรอบ 10 วัน วันเดียวนะคะดุเดือดมาก ที่ชายแดนเวสต์แบงก์จอร์แดน พนักงานขับรถซึ่งเป็นอดีตทหารผ่านศึกของจอร์แดน ขับรถส่งความช่วยเหลือชาวจอร์แดน มีใบอนุญาตเข้าเมืองด้วย อิสราเอลผ่านให้เข้าได้แล้ว ได้เกิดเหตุนะคะ สังหารทหารอิสราเอล2นาย ก่อนถูกกองกำลัง IOF สังหาร นั่นก็คือสุดทนนะคะ เมื่อรู้ว่าการให้ความช่วยเหลือของอิสราเอลเป็นแผนเพื่อจะทำลายชีวิตคนเยาวชนแล้วก็เด็กๆ อันนี้ก็เริ่มรับไม่ได้มานานแล้วสำหรับประชาชนจอร์แดน ปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้ ปีนี้ตรงๆเลย มาถึงก็กราดยิงเลย แล้วก็คนทำก็คงเตรียมใจที่จะพลีชีพ ผลจากปฏิบัติการนี้ทำให้อิสราเอลระงับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากจอร์แดนไว้ก่อน รอตรวจสอบด้านความปลอดภัย จอร์แดนก็เริ่มสอบสวน ระบุว่าการโจมตีครั้งนี้ เป็นภัยต่อภารกิจด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซา ความตึงเครียดยังคงสูงที่ด่านอาเลนบี ด่านต่อแล้วก็มีสะพานเชื่อมนะคะ อยู่ติดชายแดนเลย แต่ถ้าอิสราเอลไม่อนุญาตใครก็ผ่านไม่ได้ นอกจากนี้รบกันหนักที่เด่นมากเมื่อวานนี้คือราฟา ราฟานี่อยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะคะ อยู่ติดกับอียิปต์ เดิมนั้นเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของอียิปต์ แต่อิสราเอลดึงเอามาคุมซะเอง โดยที่อียิปต์ก็เหวอทำอะไรไม่ได้ วันนี้รบกันหนัก วิทยุอิสราเอลรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของกองทัพของอิสราเอลนะคะ ชื่อว่ากองพันอัศวิน 8 นายเสียชีวิตในคราวเดียว จากการซุ่มโจมตีและวางกับระเบิดรถถังของนักรบต่อต้าน เขาบอกว่าเคสนี้ศพทหาร IOF ในรถหุ้มเกราะถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่เหลือชิ้นดี เนี่ยก่อความวิตกกังวลและขวัญเสียกับทหารอิสราเอลไม่น้อย ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาก็รบเดือด กองกำลังยึดครองอิสราเอลยอมรับว่ามีนายทหารเสียชีวิต 4 นายในคราวเดียว รายหนึ่งเป็นพันตรีที่เป็นผบ.กองพันน้อยนะ และร้อยโทอีก 3 นาย สิ้นชีพระหว่างการสู้รบ การโจมตีครั้งนี้สื่ออิสราเอลบอกว่ารุนแรงมาก มีการปะทะกันแบบเผาขน เฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลเร่งนำผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในฉนวนกาซาไม่สามารถเอาออกมาทางฝั่งอิสราเอลได้ค่ะ เพราะว่า อาการสาหัส ขณะที่การเซ็นเซอร์ของกองทัพสั่งห้ามเผยแพร่รายละเอียดเหตุการณ์ครั้งนี้ และบอกแต่เพียงว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยากลำบากมาก สื่อฮิบรูและกองทัพของอิสราเอลเอามายอมรับเองว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นหายนะ หมายถึงการรบของนักรบต่อต้านนะคะ ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่และทหารเสียชีวิตทันที 4 นาย จากการซุ่มโจมตีบาดเจ็บ 8 นาย บางส่วนมีอาการสาหัส สื่อระบุอีกว่าเหตุระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่ที่กองทัพอิสราเอลยึดครอง เชื่อว่าปลอดภัยสำหรับการตั้ง กองทหารชั่วคราว นั่นก็คือส่วนมากจะเซอร์ไพรส์เสมอ คิดว่าปลอดภัยแล้วแต่จะโดน นี่แหละค่ะ จึงเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งในหมู่ทหาร ที่ว่ารัฐบาลสั่งให้ยึดพื้นที่ แต่ทุกครั้งที่สั่งผลก็คือสูญเสีย นั่นก็คืออิสราเอลไม่สามารถยึดครองพื้นที่อย่างแท้จริง เข้าไปแพลบๆไปโจมตีไปจับไปสังหาร ไปยึดบ้านช่อง ถอนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น หากไม่ถอนมีเสียอย่างที่เห็น ทางตอนเหนือของกาซาก็ไม่เบากองกำลังต่อต้านของปาเลสไตน์ปฏิบัติการ2ครั้งนะคะ ครั้งที่2เนี่ยปะทะแล้วก็ใช้สไนเปอร์ยิงปืน ล็อกเป้าเป็นรายบุคคล แหล่งข่าวจากสื่อฮิบรูยืนยันว่ามีการบาดเจ็บล้นตายในกองทัพยึดครอง จากการซุ่มโจมตีของนักรบชาวปาเลสไตน์และสไนเปอร์ของนักรบต่อต้านด้วย กองพลมุจาฮิดินยังประกาศอีกว่าล็อกเป้าหมายรถถังเมอร์คาวาด้วยขีปนาวุธชาอี โจมตีโดยตรงที่อัลมุซาลาบาเขตอัลไซตุนในฉนวนกาซา เรียกว่ารบเดือดจากเหนือจดใต้นะคะ ปฏิบัติการดุเดือดของกองกำลังต่อต้านเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อิสราเอลวิตกกังวลมากขึ้น เกี่ยวกับการที่กลุ่มต่อต้านจะจับกลุ่มทหารระหว่างการสู้รบเพิ่ม เพราะว่าทางฝั่งอากาซามประกาศค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะจับเพิ่ม ขณะที่การปะทะมีการขยายตัวหลายเมืองในฉนวนกาซา ทางกองทัพอิสราเอลเปิดคำสั่งฮันนิบาล สามารถสังหารเพื่อนทหารด้วยกันเองได้ หากกรณีที่ชื่อว่าจะถูกจับไปเป็นตัวประกัน คือยอมสังหารผู้เดียวกันเพื่อจะไม่ไปเป็นตัวประกัน อันนี้แหละก่อความไม่พอใจกับญาติพี่น้องของตัวประกันที่ยังไม่ถูกปล่อย แล้วก็เรียกว่าญาติของนายทหารใหม่จำนวนมาก ยังมีการ ชุมนุมประท้วงเป็นจุดๆไม่จบนะคะ หนังสือพิมพ์เยดิโอตอารโนนีรายักษ์ของอิสราเอลนะเปิดเผยว่าหน่วยข่าวกรองอิสราเอลประมาณการว่าตอนนี้มีนักรบกาซา อยู่ในปาเลสไตน์ประมาณ 7,500 คน อันนี้ตรงกับที่อัลกอซัมประกาศ ระดมพลนักรบพลีชีพและหน่วยซุ่มโจมตีนับพัน ตรงกับที่อัลกอซัมประกาศเลยว่าพร้อมสู้ถวายชีวิต ระดมพล 1,000 คนพร้อมพลีชีพเป็นหน่วยซุ่มโจมตี จากข้อมูลและสถานการณ์ที่น่ากังวลสำหรับกองทัพอิสราเอล หน่วยงานกระจายเสียงของอิสราเอลระบุว่าทหารอีก 5 นายจากกองพลโกลานีปฏิเสธไม่ขอเข้าร่วมรบในกาซาอีก3 นายถูกปลดทันที ไม่ให้เข้าร่วมในสนามอีกคือแบ็คลิสต์นายทหารนั้นอีก2 นายถูกจับคุมขังในเรือนจำทหาร เพราะว่าลงไม้ลงมือกับ ผู้ใหญ่ว่างั้นเถอะ ที่สำคัญมีรายงานว่านอกจากปัญหาเรื่องสุขภาพจิต เรื่องโรคจิต และไม่มีการดูแลรักษาอย่างเพียงพอ ยังมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนัง โรคเรื้อรัง โรคทางเดินอาหารสำหรับทหารอิสราเอลที่ไปประจำการหลังจากโจมตีแล้ว อันนี้ก่อความไม่พอใจในหมู่ทหารมาก ว่าไม่มีการ สำรองหรือผลัดกำลังเท่าที่ควร และที่สำคัญงบประมาณในการเพิ่มเรื่องสุขอนามัยไม่มี อันนี้โกรธไม่เฉพาะแต่ญาติทหารนะคะ ทหารเองก็ไม่พอใจ ขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ New York Times ของสหรัฐนะ รายงานว่าความขัดแย้งระหว่างนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและรวมทั้งประธานหรือว่าหัวหน้าเสนาธิการทหารบก อันนี้ยังไม่จบนะคะ และหนักขึ้นทุกที ตะโกนทะเลาะกันในที่ประชุมน่ะหลุดออกมาให้ชาวบ้านรู้บ่อยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทลอาวีฟขยายสงครามในฉนวนกาซาประกาศจะยึดหมด นั่นก็คือประกาศเหมือนกับประกาศสังหารตัวประกันนั่นแหละ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของอิสราเอลยังบอกอีกว่าการตัดสินใจ กำลังกระจุกตัวอยู่ในมือของคนคนเดียวมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จริงไม่ใช่เนทันยาฮูคนเดียวหรอกค่ะ แต่เป็นสายเหี่ยวทั้งหมด นั่นก็คือคณะรัฐมนตรีสงครามนั่นแหละ นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเลยกลายเป็นเป้าโจมตี ที่ VIP ทั้งคนเก่าคนใหม่ของอิสราเอลพากันมุ่งเป้านะคะ ชัดเจนเลยว่ากำลังพาอิสราเอลให้โดดเดี่ยวกับสังคมโลก และจมดิ่งในสงครามที่ไม่รู้จบสิ้น อดีตนายกอิสราเอลเชงยับค่ะ ว่าอิสราเอลกำลังเดินหน้าสู่ความล่มสลาย หากไม่เปลี่ยนรัฐบาล เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเรา บริจาคตรง เข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้า มาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493